นางวันดี นิตยวัน ครูผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและความเสียสละ ผู้ซึ่งได้อุทิศตนสร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ด้วยหัวใจแห่งความเป็นครู ท่านเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนายอุทัย นิตยวัน ข้าราชการบำนาญ มีบุตรสาวสองคน และบุตรบุญธรรมอีกสองคน เส้นทางการศึกษาเริ่มต้นจากโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ และสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ วิชาโทประวัติศาสตร์ จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คือจุดเริ่มต้นบนเส้นทางข้าราชการครู ท่านบรรจุในตำแหน่งผู้นำกิจกรรมห้องสมุด ศูนย์เยาวชนมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ต่อมาในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้โอนย้ายมาเป็นครูโรงเรียนดอนแรดวิทยา จังหวัดสุรินทร์ และวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียน Lansai Pittayakom
ท่านได้ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ ให้กับลูกศิษย์อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย รวมเวลารับราชการกว่า สามสิบสี่ ปี ห้า เดือน ตลอดเส้นทางวิชาชีพครู นางวันดี นิตยวัน ได้ฝากผลงานที่ภาคภูมิใจไว้มากมาย ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ได้รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับประเทศ ต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน พร้อมทั้งเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน จนคว้ารางวัลเหรียญทองระดับชาติหลายรายการ ทั้งการประดิษฐ์พานบายศรีสู่ขวัญ การแข่งขันอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ และการประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ คุณงามความดีตลอดเส้นทางชีวิตราชการ ทำให้นางวันดี นิตยวัน เป็นครูผู้เป็นที่รัก ที่เคารพ และศรัทธาของศิษย์ทุกคน คติประจำใจของท่านคือ ความขยัน ความอดทน ความพยายาม การเสียสละและการต่อสู้ ทำให้งานที่เราทำสำเร็จดั่งใจปรารถนา